ผมฮู้วิธีแล้วผมใส่ครีมนี่ดึงออกครับมึงเด้อบ่เชื่อ สิออกบ่ ฮะ บ่ทันได้ดึงซ้ำออกจ้อย
เรียนรู้
นี่
สิ่งเรียนรู้ว่าข้อสอบอะไร
นี่ครับนี่ ครับผมฮอดแล้วนะครับนี่นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ เครื่องซักผ้านี่นะครับ โอเคครับลงไปก่อนครับบัดนี้ ฮะ ครับครับครับ นี่นะครับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ เพิ่นเขาเจ้าบอกว่ามันตันหรือใดๆนะครับ เครื่องซักผ้าซัมซุงนะครับนี่ อาการเป็นอะไรครับ เพราะว่าคล้ายๆน้ำบ่ไหลออกนี่แหละเดี๋ยวผมลองก็ได้ดอกครับบ่ยากดอกผมขามบางที <laughs> มันตรงกันนะครับ เพิ่นบอกว่าน้ำบ่ไหลเดินออกนะครับน้ำไม่ไหลออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ปลั๊กอยู่นี่นะครับเดี๋ยวผมขอเสียบปลั๊กก่อนเด้อ เอามือเดียวได้บ่บ้างเนาะ เอาแบบเรียวๆ ครับมือเดียวนะครับผมมาลองหมุนเนาะ ผมจะลอง ปั่นแห้งเบิ่งนะครับผม เอาแค่นี้พอนะครับ กดสตาร์ทนะครับปึกนะครับ เพิ่นบอกน้ำไม่เดินออกนะครับน้ำบ่เดินออกใช่ละ เอาปึกกันเด้อ สำไร น้ำไม่ไหลออกนะครับพระเจ้าต่อมาแบบไหนเนาะ เบิกนะครับตรงนี้นะครับปลายท่อนะครับบ่มีน้ำไหลออกนี่ เนี่ย ก็คือน้ำมันบ่ไหล ออกนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะครับว่ามันปั่นแห้งได้บ่ครับบาทนี่ ผมกองดากมันมาแล้วนะครับผมก็จะเปิดตัวนี้นะครับตัวสำคัญนะตัวนี้มันจะมีแนวตันอยู่ในนี้นะครับ เพราะว่าหลายคลิปแล้วนะครับที่ผมเห็นเนี่ยมันจะมีแนวตันอยู่นี่ผมเสียได้เบิ่งเด้อ ผมจะถอดได้เบิ่งเด้อนี่ เดี๋ยวพระเจ้าเราก็นั่งอยู่นี่ <laughs> นี่ดึงออกมา สีสกปรกสันใดนะครับแต่มันก็จะถอดยากนิดนึง ผมก็ได้ทำมือเดียวเนาะ เอาได้อยู่ดี คุณนะ แต่ว่ามันยังละตันบัดนี้ไปส่องเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเดียวเด้อ มีหยังตันบัดนี้ แนมบ่เห็นหยังเนาะ โอ้ เดี๋ยวมี โอ้จุกอันนี้มันหยังจุกหยังเนาะ เป็นจุกคือ แนมเห็นบ่คักเดี๋ยวผมจะเอามือจุกลงไปเด้อ อันนี้คือตันหูคักเลยแหละ โอ้ยบ่แม่นจุกนี่ว่าเหรียญ10เป็นเหรียญ10ตันหูพอดีเลยเด้ ครับ เป็นเหรียญ10นะครับเมื่อกี้นี่เดี๋ยวเด้อผมสิส่องให้เบิ่ง
แล้วมันติดไปน้ำ
เดี๋ยวหัน
ติดไปน้ำกับ
เหรียญ10
ติดไปน้ำเสื้อผ้าเนาะ
มันสิตันหูพอดีเลย
โอ้
เดี๋ยวมันสิเดี๋ยวมันสิออกได้เนาะ เดี๋ยวผมคิดก่อน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเหรียญ10นะครับเดี๋ยวผมจะแต่ว่าออกมาให้เบิ่งได้ฮะเห็นบ่เห็นเหรียญ10เห็นบ่ เดี๋ยวผมสิลองเคลียร์เบิ่งนะครับมันสิ เอาถ้าผมถ่ายไปนำมันสิบ่เห็นนะครับเดี๋ยวผมขอเอาเหรียญออกก่อนนะเอาว่าเหรียญ10มันตันนะครับเด้อเอา ตามนี้เอาบัดนี้ ผมสิใส่ครีมเด้อนี่ ผมฮู้วิธีแล้วผมใส่ครีมนี่ดึงออกครับมึงเด้อบ่เชื่อ สิออกบ่ ฮะ พอท่านได้ดึงซ้ำออกจ้อย
เรียกว่า
นี่
สิ่งเรียกว่าข้อสออะไร
ครับนี่ เหรียญ10ผมได้แล้วนี่ โอเคบัดนี้ก็ เดี๋ยวผมสิล้างทำความสะอาดลูกยางนี่แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ให้มันสะอาดแล้วก็ประกอบกับนะครับแล้วก็สิลองเครื่องให้เบิ่งว่ามันใช้งานได้บ่นะครับเนาะ เอาสำนี้นะครับบัดนี้ ผมตัวนี้ผม เดี๋ยวสิ่งอุดตันออกแล้วนะครับแล้วก็เอาลูกกลิ้งที่อยู่ภายในออกแล้วนะครับเพื่อบ่ให้มันอันกอกแกกกอกแกกนะนี่ฮะกลมๆมันน้อยๆอันนี้ นี่ผมออกแล้วเด้อเพราะว่าอย่างที่ มันขาดนะครับตรงเดือยนี่มันขาดใช่ไหมเดือยคือฝั่งนี้นะครับนี่ ขาดแล้วเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นเปลี่ยนเลี้ยงตัวนี้ บัดนี้เฮาก็สิมาลองว่าน้ำไหลออกปกติบ่น้ำเด่นนะ หลังจากที่เอาสิ่งที่อุดตันออกแล้วนะครับคือเงินเหรียญนะครับ ผมก็สิเปิดให้มัน ปล่อยน้ำตามปกติก่อนนะครับแล้วก็จะมาเบิ่งตอน ตัดภาพไปตอนอันปล่อยน้ำเลยนะครับมันจะได้ไวนะครับบ่เดี๋ยวคลิปมันสิยาวนะครับ โอเคเนาะ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ปล่อยน้ำไป พอสมควรแล้วนะครับผมจะสั่งปันแห้งเลยนะครับบัดนี้ ผมทำการสั่งปันแห้งนะครับปึ๊กนะครับ ผมจะสั่งปันแห้งนะครับนี่ตรงเด้อ
ไฟฟ้านี่
ครับ ผมจะกดสตาร์ทไปเบิ่งเด้อไปเบิ่งตอนน้ำไหลน้ำกันเด้อ มาเบิ่งทางนี้นะครับมาเบิ่งทางนี้ น้ำไหลออกท่อบ่เอา ใช้งานได้บ่เอาถ้าเบิ่งเด้อบัดนี้ เบิ่งเด้อ มันจะจูกบ่ละเอา นั่นดี ถ้าปานนี่ล่ะจะบ่เหลือแล้วครับนี่ จูกเลยครับบัดนี้ เมื่อกี้มันบ่จูกนะ <laughs> ครับ ได้การแล้วครับบัดนี้ นี่เครื่องซักผ้าอยู่พุ่นเด้อ คือเจ้าปล่อยท่อมายาวเด้ มันมาฮอดนี่ฟัง ครับผมไหลออกพุ่นลงให้นะ ครับนี่แหละครับตามนี่ถ้ามันนี่เจี๊ยกออก เดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมเอาประเทศมาพันให้ มันจังบ่เปียกอันพื้นนะครับสรุปว่ามันใช้งานได้ตัวนี้เฮาสิรอแค่ว่า โอเคถ้าน้ำออกหมดปุ๊บมันก็สิปั่นแห้งได้นั่นเองนะครับเราจะมาเบิ่งได้ตอนมันปั่นแห้งนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมขออุดน้ำตัวนี้ออกก่อนนี่ครับโอเค จักรยานไฟฟ้าก็ซ่อม สามล้อไฟฟ้าก็ซ่อม นี่ครับปั่นแห้งได้แล้วแสดงว่าน้ำออกหมดเลยเด้อ นี่ถ้าเบิ่งตอนมันหมุนด้วยความเร็วนะครับผม ถ้าร้านในเมืองนะ
เออร้านในเมืองน่ะร้านอยวนบิ๊กซี่น่ะ
ครับ นี่ เห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วปั่นแห้งเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับมันสิอินเวอร์เตอร์นี่มันสิข้อดีคือมันคือบ่กระชากมันนิ่มนะครับในการหมุนแล้วก็บ่ค่อยเสียงดังนะครับแต่ถ้ามันเป็นอันแบบว่าใหม่ๆนะครับ โอเคครับเยี่ยมครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเอาเป็นว่าซ่อมเซลลูลอยด์นะครับในอาการเสียที่ว่า น้ำไหลน้ำออกนี่บ่ไหลนะครับคือน้ำเด่นออกบ่ไหล พอเกิดจากเหรียญไปตันนะครับเหรียญ10ไปตันนะครับ ก็เข้ามาแล้วฝากกดติดตามให้นำเนี่ยครับสำหรับคลิปนี้จบคลิปนี้ครับสวัสดีครับ